สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้เดี๋ยวบอลจะมาหาหอยลูกยอครับ ที่บอลอยู่นี่ก็คือท่าเรือสีธนูนะ โอ้บรรยากาศดีมากครับวันนี้ ลมนิดหน้อยครับคืนไม่ค่อยจะมีเลยนะวันนี้ บรรยากาศดีมาก โอเคครับ นี่ที่บอลเอามาก็จะมีมีด แล้วก็ช้อน แล้วก็ตั้งตอนนั้นครับ ไปดูครับว่าจะได้หรือเปล่าวันนี้โอ้ย ไปครับลุย นี่ครับเดินลงมาข้างหลังแล้วหอยลูกยอนี่ไม่ได้ห้านานเลยนะครับว่าจะมีหรือเปล่า มันก็จะอยู่คล้ายๆกับเอ่อก้อนหินเลยนะครับต้องสังเกตดูแบบดีๆนะ เหมือนจะเจอแล้วครับนี่นี่นี่ ลองดูใช้หรือเปล่า ใช่ครับ นี่นะครับหอยลูกยออยู่แบบนี้ ใช่หรือเปล่าตัวนี้ นี่ ไม่ใช่นะอยู่คล้ายๆกันแต่ก็ไม่ใช่ ต้องดูดีๆนะ อืมหอยนางชอยครับตัวกอติดอยู่เลย ไม่เอานะไม่ได้เอาอุปกรณ์มาครับ เอาแต่หอยลูกยอ คิดว่าน่าจะเจออีกตัวครับโอ้โหห้ายากกว่านี้ ไม่ค่อยจะเห็นเลยครับบางวันถ้าขึ้นมาก็คือเยอะเลย แต่วันนี้ไม่ค่อยมีเลย อันนี้ใช้หรือเปล่า โอ้ใช้ครับแต่ว่าตายไปแล้ว มีปูเสฉวนอยู่ข้างในล่ะ อืม ใช่นะครับ เจออีกตัวครับนี่ ก่ออยู่ ปุ๊บ โอ้โหดูปิ้งตรงนี้ครับสามตัว ยืนปากยาวออกมาเลยนะสามตัวสี่ตัวห้าตัวหนึ่งสอง สามสี่ห้า หกเจ็ดโอ้โหเจ็ดตัว นี่ครับปาก กำลัง ทำอะไรอยู่ไม่รู้ปาก กำลังกินเลย โอ้กินอยู่ คิดว่าน่าจะใช้เหมือนกันครับนี่ นี่ครับ เจอหอยขมทะเลด้วยครับ เอาไปด้วยนะ วันนี้ใช้หรือเปล่า โอ้ใช้ครับ ดูข้างหลังเลย มันจะเห็นอีก มันจะเห็นอีก ใช่หรือเปล่าอ๋อนี่ นี่ก็เหมือนจะฉายเลยนะ โอ้ฉายครับ ดูครับเห็นแต่ไกลเลย โอ้โหก่อแกล้งเลยอันนี้ อืม ใช่หรือเปล่า ใช่ครับ นี่ครับบนเดินออกมาสุดเลย สุดแล้วครับ น้ำเริ่มขึ้นแล้วด้วยนะ โอ้ต้องดูดีๆเลย เยอะ อืม สี่ตัวเลยครับตรงนี้ ใช่หรือเปล่า ใช่ครับ นู่นอีก อืมสามตัว อืม อืม นี่ครับที่ได้แล้ว เดี๋ยวมันจะห้าอีกนะ เดี๋ยวไปทำอะไรกินครับ ไปต้มดีว่ากินน้ำจิ้มครับโอ้โหน่าอร่อย นี่ครับ บรรยากาศ โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนะ นี่ครับหอยที่ได้มา เดี๋ยวจะล้างครับทำความสะอาดนี่นะ ตัวจะอยู่แบบนี้ครับ ถ้าใครไม่สังเกตก็หายากเหมือนกันนะ นี่ครับ ฝาปิดมัน แล้วก็ หอยขมทะเลหรือว่าหอยตางัวครับ กินอร่อยเหมือนกันนะแต่ว่าหายากเลยครับตอนนี้ โอเคครับเดี๋ยวบนลางแล้วก็เอาไปต้มสักประมาณสิบนาทีนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวกินน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆกันดีว่า นี่ครับน้ำกำลังจะเดือดแล้วเดี๋ยวบอลคิดว่าต้มไปประมาณห้านาทีครับแล้วก็มาดูน้ำอีกทีครับถ้าเป็นสีเขียวออกเยอะนะครับเราก็เทแล้วก็ต้มมาอีกหนึ่งรอบนะเพราะว่า ไอ้นี่ครับ สาหร่ายพวกเนี้ยจะไปเกาะที่ตัวมัน นี่ครับมันก็ จะเป็นแบบนี้นะ ต้มไปก่อนครับสักห้านาทีแต่เดี๋ยวเราเปลี่ยนน้ำอีกทีนึง โอเคครับใส่ลงไปเลย นี่ครับต้มไปแล้วประมาณห้านาทีแล้วครับดู ซกรกออกเยอะเลยนี่ จากตัวหอย เดี๋ยวเราเปลี่ยนน้ำ หนึ่งน้ำนะครับแล้วก็ต้มไหม โอเคนะครับน้ำกำลังเดือดแล้วเดี๋ยวเราต้มไหมอีกหนึ่งครั้งครับอีกห้านาที แล้วเดี๋ยวไปกินกัน ฝาหอยเปิดแล้วนะครับดูแต่ว่ายังไม่สุก ดีทีครับ ต้องต้มอีก นี่ครับน้ำจิ้มเตรียมไว้แล้ว โอ้ เดี๋ยวให้สุกแล้วไปนั่งกินกันนะครับ มาครับเสร็จแล้ว มาชิมกันดู เป็นไหมครับ โอ้โหน้ำจิ้ม สีสันน่ากินมาก คาดไม่ได้เลยครับ หมายจิ้มฟัน ไม่ได้กินประมาณ ปีหนึ่งเต็มๆเลย ไม่ได้ไปห้าเลยครับ มาลองดู นี่ครับ ส่วนหมาก็แบบ ฝ้ามันเปิดออกมาแล้วนะ นี่ ตัวมัน บางคนก็จะเอาขี้ออกนะครับ แต่ว่าบอลจะกินไปทั้งตัวเลย ตัวจะอยู่แบบนี้นะ ชิมครับ อือหือ อือ มัก อืม กรุบกรุบ อืม อันนี้ตัวออกแล้ว อร่อยครับ รุดออกมาเลย อร่อยมาก อืม จิ้มแบบไม่ใส่ขี้ดูนะ เนื้อมันครับ ส่วนมากก็จะเอามาแกงกันนะ โอ้โห มักไม่ได้เลย อันนี้คือหอยขมทะเลนะครับ หรือว่าภาคกลางเรียกว่าหอยตางัวนะ เพราะว่า ฝ้ามันตรงนี้ครับ จะอยู่เหมือนตางัวเลย บนหวาก็อยู่เหมือนเหมือนกันเลยครับกับหอย ลูกยอ นี่ครับ กินไปต่างขี้เลย พี่อุ้มก็ชอบกินต่างขี้นะแกบอกอร่อยครับ แต่บงก็ว่าอร่อยจริงนะ อืม สุดยอด บางอันก็จุ๊บยังไม่ออกทีครับดูฝ้ามัน อืม เมนูกับแกม อืม เดี๋ยวบนเอาไปฝากอาต่อยด้วยครับ อาต่อยยังไม่เคยกินเลยนะ อืม สลับกันกินแบบไม่ใส่ขี้ด้วย กรุบกรุบ อืม อร่อยมากเลย ถ้าคนห้าไม่เป็นครับก็หายากเหมือนกันนะเพราะว่า มันจะทำให้เหมือนกับเอ่อ ก้อนหินเลยครับซี่นี่จะเหมือนกันมากเลยถ้าใครไม่สังเกตแบบว่ามีไอ้นี่ขึ้นมานะ ไก่ไข่น้ำมันครับขึ้นมา ก็ไม่รู้ว่าเป็นหอยนะ โอ้โหร้อนมากเหงื่อแตกเต็มเลย อืม อร่อย ไม่ได้กินเป็นปีแล้วนะ ตัวเล็ก พอดึงออกมานี่มันจะงอไปเลย อืม ย่อย ร้อนมากเลยครับ นาดากระทองเสีย มาครับชิมอีกหนึ่งตัว เดี๋ยวบอลเอาไปฝากอาต่อยด้วย น้ำจิ้มเยิ้มๆ สองโป่งเลย ร้อน โอเคครับไปละ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้บอลไปก่อนนะ ขอบคุณครับ